ต้องสูงกว่า
เออใช่ใช่
ริมน้ำ
ครับผม
สูงกว่าเหนือน้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็
แยกกว้างกับยาว
ผมก็เลือกอยู่ที่สามคูณสี่ก็คือกว้างที่สุด
กว้างที่สุด
ครับเราจะใช้หลักในการทำเสา ก็เท่ากันถ้าเราใช้หนึ่งคูณหนึ่งก็ใช้เท่ากันสี่สักสี่สี่เสาเหมือนกันแต่เราก็เราก็เลือกที่มันกว้างที่สุดยาวที่สุดเพื่อประหยัดหลักประหยัดเสาแล้วก็ได้
อืม
พื้นที่ในการเลี้ยงปลาเยอะ
มันจะได้พื้นที่ในการเลี้ยงปลาเยอะ
นะครับในการ ครับทำสะพานแล้วก็ไม่ต้องทำน้อยแต่ได้ปริมาณในการเลี้ยงปลาเยอะขึ้น
แล้วอย่างของในกระชังเนี่ยพี่วิเลี้ยงเท่าไหร่ฮะ
ที่เลี้ยงนี่พันห้าร้อยตัวครับสามคูณสี่ครับ
ในกระ เอ๊ะสามคูณสี่แต่เมื่อกี้นี้บ่อดินเท่าไหร่นะ
ครับ สามคูณห้า
แต่ว่าเลี้ยงได้เยอะกว่า
บ่อนั่นสามคูณสี่มวลน้ำลึกกว่าไงครับ
อ๋อ นี่ขนาด คือ
แคบ
แคบกว่าแต่มันมีปริมาณความลึกที่ลึกกว่า
ครับแคบกว่า ของน้ำครับผมลึกกว่าครับ
ของน้ำมันข้อแตกต่างครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า มันมีความแตกต่างอย่างไรเผื่อ